ครับแล้วก็นี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่มาทำการอบรมนะครับ เป็นเช้าที่สดใส เพราะแดดมาแต่เช้าเลยวันนี้ ก็ยังไม่รู้ว่า จะเจออะไรบ้าง วันนี้ช่วงแรกก็จะเป็นการเรียนในห้องปกติ แล้วก็ ภาคสนามก็จะเป็นเรื่องของการ สอบของผู้เรียนแล้วนะครับ เป็นเช้าที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะ ทดลองจริงแล้ว ก็จะไปดูว่าเขาจะ ทำได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
นนทบุรีครับ
นนทบุรี โอ้โหขับรถมอไซค์มา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ครับ
นั่งคุยกันหน่อย
ครับครับผม
เดี๋ยวก่อนจะไปห้องเรียน
ครับ
นั่งคุยกันบ้างดีกว่า
ขนมครับอาจารย์
โอ้ยไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ อาจารย์มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเลยเหรอโอ้
ใช่ครับ อยู่โรงเรียนบูรพาครับ
โรงเรียนบุรพาสอนอะไรอยู่ตอนนี้
ใช่สอน พละครับ
สอนพละ
ใช่ครับเป็นอัตราจ้างอยู่
อ๋อทำมากี่ปีแล้ว
ก็เป็นลูกจ้างชั่วคราว
อ๋อยาวขาว
ก็ใช่ครับประมาณ1 ปีแล้ว
แล้วที่มาอบรมโค้ชนี่เพื่อ
ต้องการ ศักยภาพในการไปสอนต่อแล้วก็เพิ่ม skill ตัวเองเพื่อที่จะ
อ๋อ
อนาคตอยากเป็นโค้ชมืออาชีพเหมือนอาจารย์โชครับ
โอ้อยากเป็นโค้ชอาชีพอ๋อโอเคกูคิดให้ดีนะ
ครับผมใช่ครับ ครับผม ช่วยแล้วครับ
<laughs> ก็แล้วได้อะไรไปบ้างหลังจากที่ 2-3 วันนี้
ก็เรื่องของ การ manage ครับ บุคลิกภาพ
อ่า
แล้วก็ทัศนคติ ที่เราจะต้องมองให้กว้าง
ครับ
ว่าเรา บางสิ่งบางอย่างเรามองแค่วิชาการแต่อันที่จริงรูปเกมอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
เราต้องเอาภายนอกเข้ามาประกอบบวกกับทฤษฎีบวกกับอะไรหลายๆอย่าง
โอเค
สิ่งที่มันจะสอดแทรกเข้ามาเรื่องของ วุฒิภาวะ ประมาณนี้ครับ
โอเคครับอ่ะได้ก็ลองดูยังเหลืออีก 2-3 วัน
ได้ครับอาจารย์
3-4 วันก็ดูว่าจะได้อะไรไปมากกว่านี้
ครับ ครับก็เต็มที่ครับเต็มที่ครับอาจารย์
นะ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ Good morning. How are you?
Good, good, good. Homework, homework.
สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีตอนเช้า ครับ หวังว่าคงจะ happy กันดีนะ เมื่อวาน นะครับ ก็อาจจะขาดพลพรรคไปหนึ่งคนก็เดี๋ยวอาจจะตอนเข้ามาก็ตบมือเขาดังๆหน่อยนะ เมื่อวานเป็นไงบ้าง หลับสบายดี มีใครป่วยไหมมีใครป่วยใครไม่สบาย
ไม่มีเสียงนะครับ
ไม่มีเสียง
ตั้งแต่เมื่อวานนะ
ไปคาราโอเกะมาบ้างเมื่อคืน คุณไปแอบร้องเพลงมา
หมูกระทะครับไปด้วยกัน
วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะครับวันนี้นะ เราจะเรียนเรื่องการจัดการการสื่อสารนะครับ การจัดการทีมและการสื่อสาร คุณได้ซึมซับ คุณได้เรียนรู้ คุณได้ get กับอะไรบ้างไปบ้าง ผมเชื่อว่าแต่ละกลุ่มคงจะแตกต่างกันนะ แต่ละกลุ่มคงจะแตกต่างกัน ก็ลองดูแล้วก็ลองเอาไปเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ ให้เวลา 15 นาทีในการที่จะเตรียมเรื่องนี้
เช้าวันนี้เริ่มต้นด้วยการแจกงานให้กับแต่ละกลุ่มได้ไปทำงานนะครับ โดยการสรุปหัวข้อที่ได้เรียนจากเมื่อวานนี้ว่าได้อะไรไปบ้าง จบจากการสรุปเสร็จแล้วก็รับงานที่ 2 ไป โดยให้แต่ละกลุ่มได้แสดงบทบาทและก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมา ว่าจะรับมือกับสถานการณ์นั้นอย่างไร โดยใช้การสื่อสารของโค้ชเป็นหลัก ลองไปรับชมกันดูครับ น่าสนุกดี
มาได้นะครับ
กลุ่มหนึ่งอ่ะวันนี้เรามีนัด
Oui, je voulais te dire, football c'est français.
โอเค
Pas ça.
ไม่เป็นไรผมฟังรู้เรื่องพูดเลยพูดเลย
Donc s'il n'a pas joué dans la première équipe, pourquoi il n'a pas joué dans la première équipe?
ได้
Le match de début là. เขาบอกว่าถ้าเขาเป็นโค้ชเขาเล่นเกมรับวันนี้ สมมุติเด็กที่น้อยจะเป็นเล่นเป็นกองหน้า เขาอยากเล่นเกมรับก่อน เวลากองหลังฝั่งนู้นเหนื่อยแล้วให้กองหน้าไปยิงประตูง่าย ใช่
สถานการณ์ที่ว่าเราได้หัวข้อก็คือว่าเรากำลังจะลงเล่นนัดชิง แล้วเด็กไม่มั่นใจ เด็กออกอาการตื่นเต้นและกลัวนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะมาลองสมมุติสถานการณ์ให้ดูเราสมมุติว่าตอนเนี้ยเราเป็น Academy กลุ่ม 6กำลังจะลงเล่นนัดชิงกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Academy แล้วเดี๋ยวโค้ชเกมจะพูดกับเด็กๆยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันครับ
อาจารย์จะ record ใช่ไหม วางกล้องไหม
จริงๆนะเอา
มันเงยได้ไหมมัน
นี่ไงนี่ไงได้
เสยได้ไหม
มันจะรวมพลังงานเดี๋ยวถ้าไม่มีทีเด็ดจะมา
เนี่ย
มา
มา
ใช้ด้วยนะ
ติดตามได้ใน JM23 Channel โอเค
ดังๆหน่อยนะ
โอเคทุกคนมองตาพี่ แมตช์นี้เป็นแมตช์สุดท้ายแล้ว แล้วคู่ต่อสู้ที่เราเจอคือบุรีรัมย์ซึ่งสิ่งที่เราซ้อมสิ่งที่เราพยายามกันมา ตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดนี้ เรามาเพื่อเจอกับเขา แล้วเราได้เจอกับเขาแล้ว พี่เชื่อเราคงทำได้ พ่อแม่เพื่อนอยู่ข้างสนาม ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรา ฉะนั้นไม่มีอะไรต้องกลัว ขอให้คนเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ support ไม่ต้องกลัว fight โอเค1 2 3
เดี๋ยวนี้ก่อน
ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้มันก็จากที่เราคุยกันเนี่ยมันก็รู้สึกว่าด้วยสถานการณ์เนาะมันต้องให้กำลังใจและปลุกใจ และการให้กำลังใจและปลุกใจเนี่ยมันก็สำคัญที่น้ำเสียงท่าทางและที่สำคัญที่พี่เกมเขาพูดก็คือ eye contact ถูกไหมสบตากับเขาให้เขาเชื่อว่าเรากำลังสื่อสารกับเขาจริงๆแล้วเราเชื่อในสิ่งที่เราพูดออกไปเขาจะได้เชื่อตามเราประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
รอก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราฟังครับ
เฮ้ยผมก็อยากเล่น ผมอ่ะ
เฮ้ย ลงไปเล่นง่ายๆครับผมเล่นง่ายๆทำไงก็ได้จบสกอร์ให้ได้โอเคไหมครับไปลงมาได้เลยลุยไป
ไอ้ลูกผมอ่ะไอ้ลูกผมอ่ะ
โอ้พ่อดูดิจังหวะนี้ผมก็เคยทำได้
แน่
เอาอะไรคิดว่าคน
โอ้ยมันต้องยิงแล้วเนี่ยครับผมทำได้เนี่ยอย่างนี้ผมทำได้
เฮ้ย
ปิด
ไอ้โค้ช เอายก
เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว
เอายก
ดีแล้วดีแล้ว
ลูกผมอ่ะตัวจริงตลอด ลูกผมตัวจริงตลอดมองข้ามไปได้ไง
ใจเย็นนะครับผู้ปกครองฟังผมอธิบายก่อนผมมีเหตุผล
ว่า
ผมต้องการให้น้องเขาพักครับแบบนี้เอาลูกมาเยอะเพื่อนมาเยอะเพื่อนผมต้องการให้น้องเขาพัก ในรอบต่อไปครับ
อย่าเมาไม่เป็นไรนะ
เข้าใจแล้วลูกเข้าใจแล้วครับดีดีเป็นทีมเป็นทีม
ครับผมโอเค
นะเดี๋ยวเราไปครึ่งหลังกลับไปลุยกันต่อไปลุย เฮ้ย
เฮียตะกี้ในเกมอ่ะทำไมมึงไม่ส่งให้กูวะ
มันส่งไม่ได้พี่ยัง
เรื่องอะไรกันลูกเรื่องอะไรบอกคนหน่อยบอกคนหน่อย
มันไม่ส่งบอลให้ผมเลยโค้ชโค้ชเตี้ยก็ด่ากูอีก
เรียกตัวเล็กใช่ไหมแล้วเราทะเลาะกันสองคนแล้วถ้าลงสนามแล้วยังทะเลาะกันอยู่ แล้วเพื่อนๆจะมีกำลังใจเล่นไหมให้เกียรตินะให้เกียรติเพื่อนๆร่วมทีมด้วยนะครับอ่ะจับมือทำความเข้าใจกัน แล้วงี้ ทุกที เราคุยในเกมถ้าเพื่อนมีช่องว่างเราส่งให้นะครับ
Sorry guys, I'm speaking English. When is the two players fighting together, for example, it's two players fighting. First, you have to control and manage, and say now you have to stop.
And then don't let his other player is come in. After you have to talk with player is first, by by one, and only you listen and no judge. Listen. After then you have to second player talk with he and listen and no judge. After then you have to speak with two player together. And then if it's not working, doesn't work, you can say about the role of the team. You can sit in the bench and cannot play. After then, you have the future is next 3 day, 4 day, you have to looking is how the feeling of them is back or no. Thank you.
โอเคก็ขอบคุณทุกกลุ่มที่ตั้งใจทำอย่างดีนะซึ่งเรื่องนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะมันอาจจะเป็นเรื่องกว้างๆเป็น common sense ที่เราสามารถที่จะ manage ได้อยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงสำหรับฟุตบอลสุดท้ายคือศิลปะการสื่อสาร ทุกกลุ่มที่ออกมาตะกี้เนี่ยมันใช้การสื่อสารหมดเลย โดยใช้การสื่อสารด้วยคำพูด ท่าทาง หรือการให้กำลังใจการปลอบใจหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะมี โน้มน้าวอาจจะมีตำหนินิดหน่อยหรือดุนิดหน่อยอาจจะได้แต่สำหรับเด็กๆพยายามหลีกเลี่ยงเนาะเราจะต้องใช้คำ ชมมากกว่าดุแล้วก็การโน้มน้าวให้เขากลับมาอยู่ในแทร็กหรือเส้นทางของฟุตบอลจริงๆอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของโค้ชนะครับขอบคุณมากสำหรับเช้านี้ครับ โอเคครับจบไปสำหรับภาคเช้าวันนี้ จากการแสดงบทบาทของแต่ละคน พร้อมไหมพี่บี้ต่อไป <laughs> ก็แต่ละคนก็รับบทบาทของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานน่าดูสำหรับเช้านี้ ก็ค่อนข้างจะทำได้ดีนะหลายคนก็พยายามตั้งใจที่จะรับบทบาทของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะสื่อสารออกมาสำหรับบทบาทของโค้ชในแต่ละคน เดี๋ยวพัก10 นาทีแล้วก็จะไปต่อในคาบที่2อันนี้ผมก็พักแล้วเดี๋ยวพี่บีสอนต่อ ก็สนุกสนานดีครับสำหรับตอนนี้
อยู่ทีม
นั่งคุยกับประสานงานบ้างเลย
ฮะ
คุณสบายนะ
สบายครับสบาย ผมชิวๆครับ
นั่ง นั่งฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ
ครับก็ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
ช่วงออกคอร์สก็
อะไรนะ
หน้าที่เราก็จะลดบทบาทลงเรื่อยๆเป็นหน้าที่วิทยากรละ
เมโลลิ เข้าใจอาจารย์อยู่
ทีนี้ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัววิทยากรด้วยครับเป็นความหวังของประเทศชาติ
อาจารย์อยู่ทีมอะไร อ๋อ
กดดันเลย
นอกจากว่าจะทำให้คนเข้าใจแล้วยังเป็นความหวังใหม่ของนักฟุตบอลที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา
สุดยอดอันนี้ไม่ได้กดดันกันนะ
ไม่ได้กดดันนะผมพูดเพื่อ
ไม่เดียว ทางต้น109หรือทางปลายนะ
ให้ผู้ชมได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ทางต้น 109 นู่นเลย ทางวัดบางชันนู่นนะฮะ
เป็นคำพูดที่ดี
ครับแต่แอบแฝงด้วยความกดดันนะ
การทำงานระหว่างอะไรครับท่าทางเข่าแขนยก
ก็ตอนนี้เราลงมาภาคสนามแล้วนะครับ จะเป็นการทดลองสอนวันแรกของโค้ช ในคอร์สนี้ ก็หลังจากที่ได้มาปรึกษากันพักใหญ่ สำหรับ การที่จะทำการสอบนะครับ วันนี้ก็จะได้ลง บรรเลง การสอนจริงแล้ว ก็ บางคนอาจจะตื่นเต้นหน่อยนะ บางคนอาจจะ เขาเรียกอะไรอะ เตรียมมาพร้อม แต่ว่าอีกหลายๆคนก็ยัง เตรียมไม่เสร็จก็มี เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เขาจะ รับมือกับความกดดันได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันก็ ตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ของการที่จะ ต้องสอบแล้วก็สอบต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าโค้ช เป็นเรื่องปกติ สำคัญคือว่าแดดร้อน
Arigato.
Arigato is thank you. Arigato.
บี้ยึดหัวหาดไว้ได้แล้ว จานบี้ยึดหัวหาดตรงนี้ไม่ได้แล้ว
มาถึงในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ โค้ชแต่ละคนก็จะได้ลงไปโชว์ฝีมือ โดยได้รับหัวข้อของตัวเอง แล้วก็ทำการทดลองสอน ซึ่งแต่ละคนก็สร้างผลงานออกมาได้ดีทีเดียว รวมถึงคนที่เป็นตุ๊กตาด้วย เล่นอย่างขมักเขม้น จบสิ้นกระบวนการในวันนี้ หนีฝนได้สำเร็จก่อนที่ฝนจะตกตามหลังมาอย่างหนัก เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ โอเคครับ จบได้ทันเวลาพอดี เพราะว่าตอนนี้ ลมแรงมากแล้วก็เหมือนกับพายุกำลังจะมา ก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่งวันทันเวลาพอดี มืด มืดมาเลย เดี๋ยวไปเจอกันวันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ต้อง ไปพักผ่อนหนีฝนแล้ว